เอาละครับมาดูกันต่อครับยกที่4โอ้โหกำลังใจมาเลยครับแต่ต้องระวังหมัดของยอดโปลิสนะครับแหลมสิงห์เดินบทแล้วครับ
เดินยกที่แล้วนี่เดินแล้วทำได้นะครับกำลังใจก็มาครับ เดินต่อเลยครับเดินแต่ยกแรกครับยกสี่ก็ยังเดินอยู่อ้าวมีศอกมาสลับครับเสียบเข่าซ้าย พยายามตั้งกำแพงขวางนะครับไม่อยากจะทะเลาะวงในด้วยนะครับทางด้านของยอดโปลิส แทงเข่าซ้ายครับแหลมสิงห์หักล้มไม่ล้มครับ แทงซ้ายงัดศอกขวาแม่ศอกแกแปลกๆครับตีเข่าซ้ายเอาโดนล้มไม่ล้มไม่ล้มครับโอ้โหตามเข้าไปเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายแหลมสิงห์ ค่อยๆเดินเข้าไปครับฝ่าดงแข้งไปก่อนแล้วก็เสียบเข่าคืนสับศอกซ้ายมาครับยอดโปลิส โอ้ถ้าเร่งต้องเร่งให้สุดเลยนะครับยกนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดเลยครับแหลมสิงห์ครับ ยกที่แล้วนี่มาดีแล้วนะครับ อย่าถอดใจก็แล้วกันเดินเข้ามาเอาโดนแข้งจิ้มหมัดขวาคืนมาครับ
คลายฟันยางหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับอ้าวฟันยางครับ
คลายฟันยางครับฟันยางไปอยู่ตรงกรรมการนะครับต้องให้พี่เลี้ยงใส่ให้
โอ้อย่างนี้ยิ่งปั่นป่วนเข้าไปใหญ่นะครับสถานการณ์บนล็อก
คือตอนนี้ผมว่าการหายใจเขาหายใจไม่ทันแล้วนะยอดโปลิสอะ ยอดโปลิสหายใจไม่ทันเหมือนกันนะครับคลายฟันยางแบบเมื่อสักครู่
โอ้เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว ต้องเร่งเลยครับอย่าเปิดช่องว่างให้ได้หายใจครับเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายครับ นี่ครับพยายามตั้งขวางครับ ไม่อยากจะเถียงด้วยครับ
หันไม่มองบนล็อกหรือหันไปมองพี่เลี้ยง
มองบนล็อกครับดูสถานการณ์อ้าว แม่เข้าไปโดนพลิกล้มลงไป
โอ้แกใจสู้ดีเลยครับแหลมสิงห์ เดี๋ยวไม่ใช่ยกห้าหมดนะเดินแบบเนี้ย อาวุธยกนี้ยังไม่มีใครชกได้จ่าแจ้งเท่าไหร่แต่ว่าสถานการณ์นี่นะครับจ่าแจ้งแล้วหมัดและตามด้วยเข่าเลยครับแหลมสิงห์
ครับ โอ้คุณหนึ่งไม่น่าถามหาเลยครับมาเลยครับความจะแจ้ง แทงเข่าขวาเลยครับโต้ด้วยขวาคืนดันแล้วตีซ้ายครับ แม่แกยังมี จังหวะที่อาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับ
กำลังแกดีครับแหลมสิงห์
ทำให้แหลมสิงห์นี่แทงลำบากครับ
หมดยกหรือเปล่าครับ ยังไม่หมด
เมื่อกี้จังหวะที่จับได้ถ้าเกี่ยวล้มนี่เป็นเรื่องเลยนะครับยอดโปลิสนี่อยู่ไม่ติดที่นะครับทีมงานเอาแข้งซ้ายโต้ด้วยซ้ายครับ
โอ้เสียงเฮบนล็อกนี่ดังลั่นเลยนะครับ
อ้าวอย่างนี้ยุ่งเลยครับตาลปัดนะครับสถานการณ์ครับ โอ้โหแล้วมาช่วงปลายยกที่4ด้วยครับยอดโปลิสหน้าถอดสีเลยหรือเปล่าครับ ได้อีกคนละทีก่อนจากครับ เปิดตำราเล่มเดียวกัน โอ้โห ยังไง
ไม่ทราบ
อ
เสมอครับ
๋อเสมอครับ
ไม่น่าเกลียดให้เสมอไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดเลยครับ
ออกได้3หน้าสุดท้ายออกหน้า